ฝนหยุดแล้วครับพี่น้อง ผมสิพาไปหาเบิ่งไต่กบไต่ปลาเบิ่ง อาจสิมีปลาที่มันนั่นบืนน้ำนะ นะครับ ฝนทางนี้นี่หยุดแล้ว แต่ว่าทางอื่นก็ยังตกฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ น้ำเต็มเดินบ้านอยู่ตอนนี้ ในลงสระปลาแล้วพี่น้องไปเบิ่งปลา โอ้ปลาคอใหญ่ โอ้ปลาคอใหญ่ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว แต่ปลาซิวเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ โอ้ เสียงปลาโอ้กบใหญ่ตัวหนึ่ง ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกบพี่น้อง เห็นกบแล้ว โอ้กบสองตัวโดดน้ำไปแล้ว โอ้ตื่นมันโดดน้ำไปแล้วพี่น้องไอ้กบ กบสองตัวกบสองตัว โอ้ ปลาคอด้วยนี่ ปลาคอปลาคอ เดี๋ยวเดี๋ยวค้อนเหมาะหัวเอาบ่ โอ้ไปแล้ว พูน เสียงปลาค่อไล่สวบปลาซิวอยู่ อืมแต่ว่าฝนเซาก่อนถ้าน้ำไหลนี่ผมว่านี่ซ้อน้ำไหลอยู่เด่น อู้นี่ก็ได้ ปลาค่อใหญ่ พูน อย่างคักเลย เอาพี่น้องเอาเป็นตาย้านฟ้าให้ ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกดีๆก่อน ค่อยสิพามา หาเลาะใหม่ดอกครับ โอ้เสียงกบฮ้องอยู่ทางพุ่น โอเคครับ เดี๋ยวยังค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ